สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจากออสเตรเลียยุโรปนะคะ มื้อนี้นะคะก็เป็นวันสิ้นปีนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาเนาะ ซึ่งอ่ามื้อนี้นะคะเราก็มีนัดนะคะกับน้องหมีเนาะ ซึ่งจะมาอ่าฉลองนะคะปีใหม่กันนะคะ เหมือนทุกๆปีที่เราเคยมาฉลองปีใหม่ร่วมกันนะคะ ก็คืออ่านี่เป็นปีที่สามเนาะที่เรามาฉลองปีใหม่ร่วมกันนะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศนะคะต่างๆมาฝากพี่น้องเนาะ จริงๆแล้วนะคะเสาร์วันที่ สามสิบเอ็ด นะคะอ่าแม่จ๋ากับครอบครัวนะคะ จะต้องไปอ่าอ่าอิตาลีนะคะนั่งรถไฟไปอิตาลีนะคะ ไปกินไปเที่ยวกันเนาะแต่ว่าเนื่องจากว่าทุกคนนะคะฉีดวัคซีนเข็มสามหมดแล้วนะคะ แต่ว่าแม่จ๋ายังบ่ทันฉีดนะคะ ซึ่งแม่จ๋าก็บ่อยากไป test แล้วก็บ่อยากไปนำนะคะแล้วก็เพราะว่าแม่จ๋ากะว่าอ่าหลังอ่าเทศกาลปีใหม่นะคะแม่จ๋าจั่งจะไปฉีดวัคซีนเข็มสามนะคะ เพราะว่าเทื่อว่าแม่จ๋าจะต้องได้ข้ามไปอ่าประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าได้กลับเมืองไทยนะคะ อันคือแบบว่าช่วงนี้เราอาจจะมีกินมีดื่มอาจจะพักผ่อนบ่เพียงพอนะคะแม่จ๋าก็เลยขอนัดอ่าเป็นฉีดวัคซีนอ่าวันที่ห้านะคะมกราเนาะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คือแบบว่างดที่จะเดินทางไปนู่นไปนี่นะคะ แต่ว่าก็ยินดีนะคะที่จะต้อนรับแขกนะคะที่จะมาบ้านนะคะแล้วก็เฮ็ดกิจกรรมกันอ่าในบริเวณแถวๆบ้านเรานี่แหละนะคะบ่ได้ออกไปไสเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาเจ้าก็ยังล็อกดาวน์อยู่นะคะหมายถึงว่าประมาณสี่ทุ่มนะคะก็ล็อกดาวน์เนาะแต่ว่ามื้อนี้นะคะอ่าเรานัดกับน้องหมีไว้นะคะอ่าน้องหมีจะมาหานะคะประมาณสักอ่าบ่ายสามนะคะจากซาลซ์บวร์กนะคะมาถึงบ้านของเรานะคะก็ประมาณอ่าบ่ายสามเนาะน้องหมีจะมาถึงนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะมีนัดกันนะคะไปกินอ่าเนื้อย่างนะคะบุฟเฟ่ต์นะคะที่อ่าร้านอาหารเอเชียนะคะอยู่ที่เมืองโวเกิลเนาะซึ่งเราก็อ่าได้นัดพี่ๆคนไทยนะคะถ้าเกิดว่าผู้ใดสะดวกนะคะก็ให้ไปเจอกันนะคะกินข้าวกันที่ร้านเอเชียนะคะแต่ว่าก็อ่าพี่หลายๆคนก็บ่ว่างเนาะเพราะว่าเป็นอ่ามื้อของครอบครัวนะคะอาจจะมีนัดกับญาตินู่นนี่นั่นนะคะแต่ว่าผู้ใดสะดวกก็มาเจอกันนะคะที่นี่นะคะป๊าป๊าเพิ่นก็เลยอ่าจองโต๊ะไว้นะคะที่อ่าร้านบุฟเฟ่ต์นะคะอ่าเป็นจำนวนสิบที่นะคะสิบที่เนาะ ทีนี้นะคะเราก็จองโต๊ะไว้นะคะก็ไปกินอาหารที่ร้านเอเชียกันอ่าช่วงหกโมงแลงนะคะแล้วก็จั่งจะมาต่อกันที่บ้านนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศนะคะในร้านอ่าเอเชียเนาะ
อันนี้ก็เป็นอ่าบรรยากาศภายในร้านอาหารเอเชียนะคะ ที่เรานัดทานข้าวกันนะคะ ในช่วงปีใหม่นี้เนาะแล้วก็เฮาก็กำลังรอพี่คนไทยนะคะ ที่เพิ่นจะมาร่วมแจมนำเฮาอีกนะคะกะสี่ที่นั่งนะคะ รวมทั้งหมดก็จะเป็นสิบคนทั้งหมดที่เรามาทานข้าวด้วยกันในวันนี้นะคะสำหรับพี่คนไทยคนอื่นๆเนาะก็ยังไม่สะดวกที่จะมาเจอกันวันนี้นะคะ ก็ไว้นัดเจอกันวันหลังหรือโอกาสหน้านะคะ ที่ทุกคนสะดวกนะคะ หลังจากทานอาหารกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่บ้านนะคะ เพื่อรอเวลาที่จะจุดพลุนะคะ รอเวลาเขาดาวน์ร่วมกันนะคะ
หลังจากที่เรากำลังอ่ากินอาหารที่ร้านเอเชียกันอยู่นะคะ ซึ่งอ่าป๊าป๊านะคะก็ได้รับโทรศัพท์จากญาติๆนะคะ ซึ่งก็จะมีอ่าน้องเขยแล้วก็น้องสาวแล้วก็พี่เขยและพี่สะใภ้นะคะ ซึ่งตอนหัวค่ำน่ะเพิ่นชวนอ่าไปเบิ่งไฟนะคะ เขาเจ้าจุดพลุนะคะที่เมืองอ่าอินสบรุกนะคะ แต่ว่าเราบ่ได้ไปเนาะเนื่องจากว่าเราอ่ามีนัดทานข้าวกันที่แบบว่าร้านอาหารเอเชียเนาะ ทีนี้อ่าเขาเจ้าน่ะคือแบบจุดไฟที่เมืองอินสบรุกแล้วเรียบร้อยนะคะ เขาเจ้าก็โทรหาป๊าป๊าว่าทานอาหารกันเสร็จหรือยัง ถ้าเสร็จแล้วนะคะ เขาเจ้าจะขอมาร่วมแจมในค่ำคืนนี้นำอยู่บ้านนะคะ เขาเจ้าจะมาต่ออยู่บ้านเรานำนะคะ ซึ่งเราก็เลยแบบว่าอ่ากินอาหารเสร็จก็เลยอ่าฟ้าวกลับบ้านนะคะ แล้วก็มาต้อนรับญาติๆที่จะมาเพิ่มนะคะ ทีนี้ในระหว่างนั้นนะคะ ก็คือแบบว่าอ่าป๊าป๊าก็เลยโทรไปหาย่านะคะ ว่าตอนแรกย่าคือบ่ไปจะอยู่บ้านแต่บ่ไปไสทั้งนั้นอยู่บ้านนะคะ ทีนี้ย่าพอรู้ว่าอ่าผู้นั้นมาผู้นี้มานะคะย่าก็เลยแบบเออฟ้าวมารับฉันเลยทันทีตอนนี้นะคะแล้วก็ฉันจะไปร่วมปาร์ตีกับพวกเธอในวันสิ้นปีต้อนรับปีใหม่หยังประมาณนี้เนาะซึ่งอ่าป๊าป๊าก็มาส่งเราอยู่บ้านแล้วก็ป๊าป๊าก็เลยไปรับย่านะคะ มาร่วมแจมนะคะ ในงานปาร์ตีในค่ำคืนนี้นำกันนะคะ แล้วก็มีภาพนิดหน่อยนะคะ ซึ่งแม่จ๋าก็ได้จากน้องหมีนั่นแหละที่ว่าอ่าลงภาพไว้มีภาพหนึ่งนะคะแม่จ๋าก็เลยไปเอามาอ่าตอนที่มาต่อกันที่บ้านนะคะ แต่ว่าอ่าหลังจากที่อ่าสี่ทุ่มนะคะ ทุกคนก็ต้องกลับบ้านนะคะ เพราะว่าอ่าเนื่องจากเป็นเวลาที่อ่าเขาให้ล็อกดาวน์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะย่านะคะกับพี่สะใภ้แล้วก็พี่เขยแล้วก็อ่าน้องสาวน้องเขยของป๊าป๊าก็คือแบบนั่งแท็กซี่กันกลับบ้านนะคะ แต่ว่าบรรยากาศตอนที่ปาร์ตีกันคือแบบทุกคนสนุกสนานเฮฮากันมากนะคะ ในค่ำคืนของการเลี้ยงฉลองนะคะ ปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ พอหลังจากที่ทุกคนกลับไปแล้วเนาะเราก็อ่ารีแลกซ์กันจนฮอดอ่าเวลาที่จะจุดพลุนะคะ ก็คือเที่ยงคืนเนาะก็เลยพากันออกไปจุดพลุนอกบ้านแล้วก็เปิดแชมเปญฉลองกันในวันปีใหม่นะคะ เดี๋ยวมีบรรยากาศมาให้เบิ่งนะคะ
Stop. Stop. Stop.
ว้าว Prost! Happy New Year! ว้าว
Happy New Year! Happy New Year!
Bitte. Rona.
Prost ป๊าป๊า Prost! Prost!
หนึ่งสองสาม
ก็ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศในอ่าค่ำคืนนะคะ ของการฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ กับครอบครัวนะคะ กับน้องหมีเนาะซึ่งอ่าเสียดายมากๆในอ่าตอนที่ญาติๆมานะคะบ่สามารถที่จะแบบว่าอ่าเก็บวิดีโอมาฝากพี่น้องได้เนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าอ่าคือจั่งบอกแหละเพิ่นต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ แต่ขอบอกว่าเป็นบรรยากาศที่ม่วนมากๆเลยนะคะ ก็หลังจากที่เฉลิมฉลองกันเรียบร้อยแล้วนะคะก็ประมาณอ่าตีหนึ่งประมาณนี้แหละจั่งได้พากันขึ้นบ้านนอนนะคะ แล้วก็ไปพักผ่อนกันเนาะเช้ามาแม่จ๋าก็แบบ ตื่นนะคะ <laughs> น้องอเล็กทั้งป๊าป๊านะคะ ตื่นกันแบบเก้าโมงเลยนะคะ ซึ่งลงมานะคะน้องหมีครอบครัวน้องหมีเพิ่นก็ตื่นแล้วล่ะเออมาหากินกาฟงกาแฟกันรอแล้วเนาะนั่นล่ะก็เป็นหยังที่แบบเมื่อยแต่ว่าก็อ่ามีความสุขมากๆนะคะ ทีนี้เราก็กินอาหารเช้ากันนะคะแล้วก็น้องหมีก็เตรียมตัวที่จะกลับบ้านแล้วล่ะเพราะว่าน้องหมีนะคะก็มีนัดกับย่าเนาะว่าจะไปสวัสดีปีใหม่ย่านะคะ ช่วงอ่าสายๆนะคะ ของวันที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าทีนี้กำลังจะกลับแหละพอดีมีพี่คนไทยนะเพิ่นโทรมาว่าอย่าเพิ่งกลับเดี๋ยวขออ่าแวะมาก่อนนะคะมาเจอกันปีใหม่สวัสดีปีใหม่กันก่อนอิหยังนู่นนี่นั่นนะคะแล้วพี่ๆคนไทยนะคะเพิ่นก็แวะมาหาเนาะแล้วก็มีของฝากนะคะ สวัสดีปีใหม่มาเฮาก็ซึ่งเฮาก็บ่ได้มีหยังต้อนรับพี่เพิ่นดอกก็มีแบบเออตำส้มตำกินกันอิหยังประมาณนี้แหละแล้วก็บ่ได้มีของฝงของฝากอิหยังนะคะเพราะว่าก็บ่ได้เตรียมตัวอิหยังกันไว้เนาะเออนั่นแหละ แต่แค่นี้ก็ดีใจนะคะที่อ่าพี่ๆเพิ่นยังนึกถึงนะคะ ยังคิดถึงนะคะมาหานะคะในช่วงเทศกาลสำคัญๆแบบนี้เนาะแต่ก็นั่นแหละก็นานแล้วล่ะที่บ่ได้เจอพี่ๆเขาเนาะเพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดแหน่แล้วก็อ่าพี่ๆเขาก็แบบเฮ็ดงานกันแหน่นะคะบ่ค่อยว่างเนาะซึ่งแม่จ๋าเองก็ว่างอยู่แต่ว่าก็คือบ่กล้าไปรบกวนพี่ๆเขาแหละเพราะว่าเนื่องจากว่าพี่ๆเขาก็เฮ็ดงานกันเนาะไหนจะเวลาว่างก็ต้องมีเวลากับครอบครัวนู่นนี่นั่นนะคะแต่ก็ดีใจนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่พี่ๆยังอ่าบ่ลืมนะคะ ยังคิดถึงน้องนุ่งคนนี้นะคะ ยังแวะเวียนมาหาถามข่าวถามคราวกันอยู่เสมอนะคะก็หลังจากกินข้าวกินน้ำนะคะกินส้มตำกันแล้วเนาะน้องหมีก็ขอตัวกลับนะคะ เพราะว่ามีนัดนะคะที่จะต้องไปอ่าสวัสดีปีใหม่ย่าเนาะหลังจากที่น้องหมีไปแล้วนะคะแม่จ๋าก็ได้คุยกับพี่ๆคนไทยอีกพักหนึ่งค่ะแล้วก็อ่าได้ขอตัวแยกย้ายกันเนาะเพราะว่าพี่ๆเขาก็จะแบบว่าไปต่ออีกบ้านอื่น หมายถึงว่าอ่าพี่เพิ่นบอกว่าจะตระเวนนะคะ ไปสวัสดีปีใหม่ทุกๆบ้านนั่นแหละเออพี่เพิ่นบอกว่าจะต้องไปอ่าอีกหลายบ้านนะคะ เพราะว่าพี่เพิ่นตะลอนมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ เพื่อจะไปสวัสดีปีใหม่บ้านนั้นบ้านนี้อิหยังประมาณนี้แหละนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับกิจกรรมอ่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็วันที่หนึ่งนะคะ ซึ่งอ่าแม่จ๋าก็จะแบบว่ามีแต่ช็อตสั้นๆนะมาฝากพี่น้องเนาะแล้วก็แบบว่าเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะเนื่องจากว่าอ่าบ่ได้มีเวลาที่แบบว่าจะต้องไปหยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปหรือบันทึกวิดีโอได้ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเราก็ต้องแบบว่า เกรงใจคนอื่น เกรงใจแขกนะคะ เพราะว่า อ่า มันบ่ได้มีทุกคนดอกที่เขาคิดคือเรานะคะ บ่ได้มีทุกคนที่แบบว่าอยากออกโลกโซเชียลหรืออยากแบบแชร์นะคะ ชีวิตประจำวันให้คนอื่นเขาได้รู้ได้เห็นอิหยังประมาณนี้เนาะ แต่นั่นล่ะแม่จ๋าก็พยายามนะคะ ที่จะหลีกเลี่ยงบ่ให้เป็น อ่า ผลกระทบต่อคนอื่นนะคะ แล้วก็บ่ให้ อ่า เป็นผลกระทบต่อ อ่า ตัวเราเองนะคะ ก็จะพยายาม อ่า เลี่ยงนะคะ แล้วก็เก็บบรรยากาศ แล้วก็อิหยังต่างๆมาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะ แต่ก็นั่นล่ะแม่จ๋าก็หวังว่า อ่า เอฟ ซี ทุกคนนะคะจะเข้าใจเนาะในถึง อ่า จุดตรงนี้นะคะ การเคารพนะคะ สิทธิส่วนบุคคลนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะ ก็หวังว่า เอฟ ซี นะคะ จะเข้าใจในจุดตรงนี้นะคะ ของแม่จ๋าเนาะ กับปีใหม่แล้วนะคะก็ขออวยพรอย่างเป็นทางการอีกเทื่อนึงเนาะ ขอให้ อ่า เอฟ ซี นะคะ พี่น้องทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขกายสุขใจนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ ใครทำช่องก็ขอให้ช่องปังๆนะคะ ในปีนี้เนาะ แล้วก็ อ่า สิ่งที่แม่จ๋าตั้งใจที่จะเฮ็ดในปีนี้คือแบบว่าจะโฟกัสนะคะ ในสิ่งสิ่งเดียว จุดจุดเดียวนะคะ เลิกโฟกัสอีหยังหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ อ่า เลิกลิสต์นะคะ สิ่งที่จำเป็นนะคะ หลายๆข้อหลายๆอย่างนะคะ ในปีนี้นะคะ แม่จ๋าขอโฟกัสสิ่งเดียวนะคะ ทำสิ่งเดียว จะพยายามนะคะ เฮ็ดให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเบิ่งผลลัพธ์นะคะ ที่จะเกิดขึ้นว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวรอติดตามผลนะคะ ว่าสิ่งที่แม่จ๋าจะโฟกัสนะคะ ในเรื่องเดียว ในสิ่งสิ่งเดียวในชีวิตนะคะ โฟกัสเพียงแค่สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุด สิ่งที่หวังและตั้งใจ นั่นก็คืออยากทำอะไรเพียงหนึ่งสิ่งหนึ่งเดียวนะคะ โฟกัสหนึ่งสิ่งหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ จากนี้ไปเนาะ แม่จ๋าจะบ่ขอโฟกัสนะคะ แม่จ๋าจะไม่ให้ความสำคัญข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า หรือหลายๆข้อ เพราะนั่นมันหมายถึงว่าถ้าเรามีหลายๆข้อ มันจะเปรียบเสมือนว่ามันไม่มีอะไรสำคัญเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแม่จ๋านะคะจะขอโฟกัสแค่ข้อเดียวสิ่งสิ่งเดียวในชีวิตในปีนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเบิ่งผลนะคะ ในสิ้นปีกันว่าสิ่งที่แม่จ๋าโฟกัสและต้องการทำให้มันสำเร็จได้ในปีนี้เพียงข้อเดียวมันจะสำเร็จไหม ดังที่แม่จ๋าต้องการหรือไม่นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังเนาะสิ้นปีนี้นะคะ เดี๋ยวเราติดตามผลค่ะ แล้วก็สำหรับปีนี้นะคะ ใครที่แบบว่าอยากคิดอยากหวังหรือ อ่า เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอีหยังในชีวิตนะคะ ก็ลองเฮ็ดนะคะ ลองเฮ็ดเบิ่ง ลงมือเฮ็ดเบิ่งนะคะ อย่ามัวแต่นั่งคิดนอนคิดเนาะ ให้ลงมือทำลงมือปฏิบัติจริงๆนะคะ แล้วก็รอเบิ่งผลลัพธ์ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนาะ นั่นล่ะ จั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทุกๆท่านนะคะ ประสบผลสำเร็จนะคะ ในชีวิตในสิ่งที่หวังและต้องการนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่จ๋ากะขอลาไปก่อนเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ